ที่เอาเอาเอาตรงไหนนี่
อยู่นี่แหละน้องไม่ร้อนเนาะ สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผม
ไม่ยุคแกนไอ้ไก่ย่าง
นี่ครับบ้านน้องบุญร้อนนะครับ
คนที่บ้า
นี่
ไม่ตัวนี้มันไม่แข็งเลย ไม่อัดเสียบด้วยกัน
เสียนนท์นะครับผมเสียนนท์เพิ่งมานะครับ เสียเพิ่งมา น่าจะ แล้วก็ ไม่ไปไหนเนาะ ฮะ วันนี้น่าจะไม่ร้อนเท่าไรครับผมอากาศครึมๆนะครับผม
จับมันอีกตัว
ครึมมันฝนตกทางอื่นแต่ไม่แน่ใจครับผม ว่าทำไมน้องกูถึงไม่ตกนี่ดูครับ
ตอนเขาขาย
นี่สองคน นายช่างใหญ่ของเราเริ่มทำงานนะครับผม นี่ทำประตูให้น้องเลย
โอ้ยมันขายหาย ไม่ย่างไม่เห็น
มันบ่ไม่ย่างไม่ยุค่าครับ
มันไม่ขาย
แม่น
แมนแมน
ไม่ยุค่าสิไม่ย่างที่ไหน
เพราะผมเห็นตามาแล้วเหมือนไม้ยูคาเลย
ไม่ไม่ไม่ย่างเนี่ยมัน มันตอกตะปูไม่ยากนี่มันไม่
ใช่
เอาต่อต่อกันนี่
ยุค่าดิ ยูค่าเขาไปแต่งเขาไปแต่งรีดออก
ครับ นี่นี่ก็ว่านี่สังเกตตานี่แหม
นี่แม่น ยังยูค่ายัง
ดู
ต่อกัน
ยูค่าเนี่ยมันบ่แม่น ลงก่อน
วันนี้นะครับตอน เย็นๆเดี๋ยวปานางจะอัปเดตน้องบุญร้อนนะครับผม ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับอ่าถ้าว่า แบบ อาคุณหมอ
ปล่อยตัว
กินแล้วก็รวมยอดทีเดียวมันมือไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเขารักษาตามอาการแล้วก็จะออก ใบมาตามอาการตามยาที่เขาสั่ง อ่าตุกแปลงอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยอัปเดตบอกไม่ได้นะครับนอกจากว่ารวบรวม เสร็จสับอันนั้นคือได้ครับผม
เอา ว่า
แค่เดี๋ยวเราจะบาทไม่ค่ารักษาสัตว์
หือ
มันเอาเงินหลาย
เนี่ย สัตว์ หมาเอาหลายกว่าเขาคนอยู่แล้ว
ที่โลปัสสองบุญ
มันพวกเขามันอยู่แต่
นี่ครับ
เขาประตูเขาบ่ได้เลย
ถอดทิ้งบ่ เวียงเอียงมาถอดได้บ่
ที่จะปูกันเนาะ
ถอดก็บ่เขาก็ ที่โลมา
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม
ไม่มันบ่มีเส้นไม่
สุดท้ายแล้ว
ไม่เขาเอาปืนลงยิงเอา
คิดว่าจะมุงกับอะไรครับพ่อใหญ่
หือ
หญ้าคา
ยาคา
หญ้าคานะ
ยาคามันจังเย็น
นั่งว่าจะอยากฆ่าตัว
ครับ หญ้าคาก็ได้
ยาคามันเย็นดี
เนี่ยไปซื้อก่อนถึงพายุบ้านอะไรนะ
ไปโคราช
ครับ
เอา
ประมาณ
นี่นี่
สี่ห้าสี่ห้าแผ่น
เอาเสือ
เอาไว้หนาเลยครับผมซื้อมาสัก สิบ
ที่ไพ่
สองชั้นไปเลยครับผม
ชั้นเดียวเหรอ
ชั้นเดียวมันบางผมว่า เวลามันแห้งเรียบร้อยครับผม
บ่ฮะเราบ่มุงทีเอาทีมุงที
อย่าถือเอาห่าง
บ่ต้องห่าง
มุงทีป่ะ
มุงทีเลยถ้ายากก็ต้องมุงที
อืม
เพราะยากมันมุงห่างบ่ได้
อย่าตีอย่าตีนี่ เอาเวีย
ประตูประตูนี่สิเฮ็ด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 เป็นลายยื่นเด้
เอา แล้วนี่แหละประตูแบบนี้ได้นี่
บ่
ลายนี้
เอาแบบไหนเปิดข้างหรือว่าเปิดขึ้น
เปิดข้างแล้วสิเหรอ
เปิดข้างกันเนาะ
เปิด เปิด ครับ
อืม มันไม่มีไม้จริงๆถ้ามีไม้ผมกะจะเอาแบบเอาแผ่นใหญ่แผ่นเดียวไปเลยเนาะ แบบเหมือน
ตีหยังอีก
เอาจับจับไว้
นี่
คิดว่าจะจะผลักเข้ามาข้างในนะประตู ผลักข้างในมันไม่สวยเนาะผลักออกนอก
เอาบากว่าหา เอายาวเลยเลยบ่ เอาเห็นบ่
อย่างเงี้ย
ยาวมาหอดแล้วคุณ หลังประตูวงกบ เอาบักดีกว่าเว้ย
ว่าต้องไปบักอย่างมันดีมันโกยบักให้ เอามาลวงมาเลย
ดวงมันก็คือที่เนี่ยมันบ่สอด
มันบ่ได้มันบ่ถึงใหม่ตัวนี้เพราะว่าลวงมันยังสี่ มันก็มันใหม่มันต่อเนาะ
ดวงจะได้บ่ได้บ่ได้
ที่จิกเอา
ดวงบ่ได้
ตีลวงมาจังสี่เลยประตูเขาเฮ็ดประตูมันมาใหม่มาตั้มตัวนี้ ประตูมันบ่ได้ฮอดพุ่นหรือจะเอาประตูยาวสุดสูงๆเลยบ่
บ่บ่ต่ำมันก็แนมเห็น
เห็นหลัง
บอกครับประตูเอาจำนั่นพอ
เอาสำนีล่ะแต่ว่า
อ่าครับ
อันนี้ไม่จำลองเฉยๆนั่น
อ๋อ
ไม่ใช่ประตูนั่น
เบิ่งเบิ่ง นี่มันต้องต้องมันต้องแบบนี้ นี่บักอันนี้มันแรงเข้ามา บักนี่บักนี่ ประตู
ประตูจะไปบักเฮ็ดหาอะไรก็ ไปบักอีหยังก็ยังว่าแอมผ่านเลยยังวะ
ผ่านเลยทั้งเทิงหัวมันใส่บ่ได้
<laughs>
เรื่องหัวหยัง
โอ้ประตู
มันก็ใส่บ่ได้
วงกบเดี๋ยวจะไปผ่านไปเลย
ไม่ต้องห่วงกับผมเอฟ ซี ช้างเรา
มีอยู่
หืม ทำไรอะดีๆอ่ะ อืมดูครับดีๆนอนให้กำลังใจอยู่
แอมผ่านมันก็เหมือนเดิมมันว้าพี่บ้าใหญ่
อ่า ทำไมนอนแบบนั้นอ่ะ
กูส่ง เขาเฮ็ดอันนี้คือบ่เฮ็ดอีกวง
อ่ะ หืม
เพราะว่าตั้งวงกบก่อน เพราะว่าบ่เห็น
ก็นี่แหละวงกบ มีดไปใส่ ไปหน้าบ่ เรื่องก็บ่ได้เรื่องบ่ได้เนาะ
เอาน้ำอีกอย่างกันจังสปอนเซอร์หรือเอาอย่าง เดี๋ยวผมไปซื้อให้ฮะ เอ็มร้อยหรืออะไร
เอา
เอาอย่าง
เด็กเครื่องดื่มเราอย่างนี้เอาสปอนเซอร์มันยัง
สปอนเซอร์นะ
เสียเครื่องเหงื่อเหลวไปสปอนเซอร์ของง่ายดี
อืม
พวกเอ็มร้อยเอ็มร้อยมันกินแล้วคอแห้ง
เอากับผมไม้ช่องฉังก็ทำงานกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อชูกำลังให้ รู้สึกว่าจังฟืดครับ ไม่ดีดไม่ดีดครับ เดี๋ยวหายาชูกำลังให้ก่อนกับสปอนเซอร์คนละขวด สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม อย่ากดตามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆ สวัสดีครับผม